คนยังติดคู่จิ้นเรากับเจมส์จิอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วหมากก็หน้าคล้ายๆเจมส์จิแล้วเหมือนกับหลายๆคนในเน็ตเขาไปบอกว่าเออเริ่มเกาะกระแสแอนตี้ว่าไม่อยากให้เราคู่กับหมากอะไรอย่างเงี้ย
อ่า โอ้ยก็มันเป็นไปเป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะคู่เจมส์คนเดียวเราก็ต้องแบบเออผลัดเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็คือขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่อยู่แล้วค่ะผู้ใหญ่เป็นคนเลือกว่าเออจะให้แบบคู่กับใครแต่ว่ากับเจมส์เนี่ยเดี๋ยวก็ได้วนเวียนกลับมาเจอกันแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
เหมือนทางแฟนคลับเราก็เหมือนไม่ค่อยที่จะปลื้มอะไรอย่างเงี้ยเรามีอะไรอยากจะฝากบอกไหมครับ
ก็อยากให้ อยากให้เออใจกว้างนิดนึงเอออยากอยากให้แบบเออลองดูก่อนว่าแบบเออเราเล่นกับเขาแล้วเป็นยังไงเพราะว่ามันก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่แบบเราก็ไม่เคยเล่นแล้วก็มาเล่นกับหมากเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ
เออ พอสัก
น่าจะสนุกด้วยอ่ะอยากอยากให้รอดูกัน
เป็น เป็นด้วยความที่หมากเหมือนประมาณว่าโดนเปรียบเทียบกับพี่เจมมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า
เออใช่
อ๋อ ก็ก็มีคนแบบเอารูปมาแบบเทียบเทียบกันว่าเออหน้าคล้ายกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเบลล่าก็ทราบมาก่อนหน้านี้แล้วว่ามีเหมือนแฟนคลับอะไรอย่างงี้ที่ไม่ปลื้ม
เออไม่ไม่ทราบว่ามีแฟนคลับไม่ปลื้มแต่ว่าทราบว่าแบบเออมีคนพูดเยอะว่าแบบเจมส์หน้าคล้ายหมากอะไรอย่างงี้อืม
อืมพอทราบกระแสอย่างเงี้ยเรายิ่งกดดันไหมเอ่ยเพราะว่ามาเล่นคู่กัน
ก็ไม่ไม่ไม่กดดันค่ะก็เล่นเต็มที่อยากให้ละครออกมาสนุกแล้วก็อยากให้แบบคนดูสนุกด้วยอืม
เออ เราหวังไหมว่าเอ๊ะเนี่ยละครเรื่องนี้จะทำให้แบบดังเท่าตอนที่เราคู่กับเจมส์จิเลย
โอ้โหไม่ไม่ไม่หวังในจุดนั้นแต่หวังให้แบบละครประสบความสำเร็จให้คนชอบละกัน
เจอพี่หมากเรื่องแรกต้องปรับตัวอะไรยังไงบ้างไหม
<laughs> ก็ในเรื่องก็คือจะกัดกัดกันทะเลาะกันอยู่แล้วคงไม่ต้องปรับอะไรมากเพียงแต่ว่าด้วยความที่เล่นเป็นผีมันจะใช้จินตนาการค่อนข้างเยอะโดนตัวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม
แล้วพี่หมากมีส่วนช่วยเราเยอะไหมคะ
ก็เลย <laughs> ช่วยแกล้งมากกว่า <laughs> ก็ มันเออช่วยช่วยไหมช่วยอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเล่นคู่กันเนาะแบบมาช่วยต่อบทกันช่วยอะไรอย่างงี้กัน acting ช่วยเรื่อง acting กัน
ส่วนตัวเองมันก็อาจจะมีแฟนคลับพี่หมากกับพี่คิมอะไรอย่างเงี้ยกลัวแฟนคลับ
อ่า
เออกลัวแฟนคลับ
พี่คิมจะ หยีเราอีกไหม
<laughs> ก็เอออันนี้ไม่ทราบเหมือนกันอยาก ก็อยากให้อยากให้เหมือนกันละค่ะเหมือนกันกับแฟนคลับที่ที่เออเขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยปลื้มที่เราคู่กับหมากเนาะก็ ยังไงคือเราอ่ะผู้ใหญ่เลือกให้อยู่แล้วว่าจะให้เราเล่นกับใครเล่นเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เออเราไม่ได้มีสิทธิ์เลือกอยู่แล้วนะจุดนั้นเราก็ทำงานเออในหน้าที่นะในฐานะนักแสดงให้เต็มที่ค่ะ
เหมือนเราเจอแบบ
ส่วนตัวเบลล่าเองหนักใจไหมครับที่แบบว่าเออต้องกลัวแฟนคลับจะมายงมาหยีอะไรอย่างเงี้ยมันจะกระทบกับงานไหม
เออเหมือนทั้งสองด้านเลยของเรา
ก็ไม่ไม่ถึงขั้นหนักใจค่ะเพราะว่ามันก็เออก็เข้าใจนะคนแบบยังจิ้นอยู่อยากดูละครของคนนี้คู่คนนี้อะไรอย่างเงี้ยพอเราไปคู่กับเขาแล้วก็เอออาจจะแบบมีไม่ happy แต่ว่าคือยังไงอ่ะแต่ละคู่คือได้เวียนมาเจอกันอยู่แล้วอย่างหมากกับคิมก็มีละครด้วยกันปีนี้แล้วก็อย่างเบลกับเจมส์ก็ถ้าโชคดีก็อาจจะมีปีนี้เหมือนกัน
เรามีอยากฝากบอกอะไรแฟนคลับเป็นพิเศษไหมครับทั้งสองฝ่ายเลยว่า
อืม
อ๋อ ก็อยากให้อยากให้รอชมก่อนละกันนะคะ คือชอบไม่ชอบอะไรยังไง คือก็แล้วแต่แล้วแต่คนอยู่แล้ว คือเราไม่ได้ติดตรงนั้น แต่ว่าแบบเอออยากให้ อยากให้ลองดูก่อนรอชมละกันค่ะ
เบล
เวลาพี่
เบลล่าครับ
พี่ถามถึงว่า meeting แฟนคลับแล้วก็เลี้ยงฉลองวันเกิดไปในตัว
ใช่ค่ะ
มีไปยังครับ
มีไปแล้วค่ะเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
อืมเป็นยังไงบ้างครับมีแบบแขกรับเชิญพิเศษจากพี่เวียไปไหม
ก็ <laughs> ไม่มีค่ะก็จะมีแบบเด็กๆในบ้านจะมีแบบเด็กๆที่ยังไม่เคยเห็นหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีแบบกิจกรรมเล่นเกมร้องเพลงอะไรอย่างงี้กันอืม
อืมทางแฟนคลับเรามีเซอร์ไพรส์อะไรเป็นพิเศษไหมครับสำหรับ
ก็ ก็โอ้โหเซอร์ไพรส์ค่ะไปเซอร์ไพรส์ถึงงานแบบถึงงานที่ไปเลยก็แบบมีแบบจุดเทียนล้อมรอบต้องพาแบบปิดตาพาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นว่าวันนั้นเราเป็นคนแบบว่าตัวหัวใจในการจองโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยแค่ทำให้เพื่อแฟนคลับเลย
ใช่เพราะว่าเออ คือตั้งใจแล้วว่าจะจัดแบบ meeting แฟนคลับอยู่แล้วแล้วก็เออคิดว่าถ้าเรามาทำแบบรวมกับคนในบ้านน่าจะสนุกแบบก็มาขึ้นมาร้องเพลงคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีแบบแฟนคลับหมดเลยแบบ แฟนคลับมาแฟนคลับน้องพรีมแฟนคลับคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาร่วมกันหมดเลยห้าร้อยคน
แล้วเราได้ชวนพี่เวียไหมครับ
ไม่ได้ชวนค่ะ
ทำไมถึงไม่ชวนเขาไม่กลัวเขาน้อยใจเหรออะไร
ไม่ไม่ไม่ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นวันสำคัญของเราอย่างหนึ่ง
ก็ไม่ค่ะอันนี้มันเป็น meeting แฟนคลับของเราไงเออ
แต่เราได้ไปฉลองนอกรอบเนาะ
ไม่ได้ฉลองเลยไม่ได้ฉลองค่ะทำงานวันนั้นทำงาน
แล้วสรุปว่าพี่เวียนี้มีของขวัญให้เรายังครับวันเกิดที่ผ่านมา
เฮ้ยไม่บอกหรอก
นอกจากคำอวยพร แสดงว่ามีใช่ไหม
<laughs> ก็มีนิดหน่อยค่ะ
เป็นอะไรครับ
เอยอันนี้อันนี้เขาไม่บอกอันนี้เขาไม่บอก
แย้มๆได้ไหม เบลล่าล่าสุดเห็น
เป็นเป็นเป็นเครื่องประดับหรือเปล่าเอ่ยหรือเป็นอะไร
<laughs> ไม่ใช่ค่ะไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ของแพงไม่ใช่ของมีค่าแบบเป็นแค่แบบเขาเรียกว่าอะไรเออแบบน้ำใจวัน
บอกได้ไหมเป็นสิ่งอะไรประมาณไหน
เออ
เกิดเนี่ย
สามารถติดไม้ติดมือ
แต่เรา
ของแทนใจ
ไปที่นู่นที่นี่ได้ไหม
โอ้ยนี่ก็ถามจังเลย
แต่เราก็ดีใจใช่ไหมครับที่เขาให้แบบว่าถึงผ่านวันเกิดเรามานานแล้วแต่เขาก็ยังไม่ลืมอย่างเงี้ย
<laughs> ก็ ก็ดีใจหมดแหละค่ะใครให้ของขวัญก็เก็บไว้ของทุกคนค่ะ
แล้วก็ไม่ว่าพี่เวียให้อะไรเราก็แบบว่า happy หมดเลยเนาะ
<laughs> ไม่ว่าใครจะให้อะไร
แต่พี่เวียนี่คือพิเศษสุดเนาะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ที่พิเศษกว่าเป็นของพ่อแม่ค่ะ
อ่า
เบลล่าครับล่าสุดเห็นบอกว่าเปิดธุรกิจนี่ใกล้ร้านพี่เวียเลย
<laughs> ไม่ใกล้ค่ะเปิดธุรกิจเสื้อผ้าค่ะกับน้องๆเพื่อนๆในบ้านเนี่ยแหละเหมือนกันก็ทำเสื้อผ้ากันแบบแต่ละคนแต่ละ character อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเสื้อผ้าหลากหลาย
ก็แวะไปดูแลด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ได้มาไปดูแลค่ะเราจ้างคนดูแลแล้ว
ให้ ให้คำแนะนำไหมเบลล่า
ไม่ไม่ได้
มีที่ปรึกษาไหม
ไม่ได้เป็นที่ปรึกษาค่ะเพราะว่าพี่ผู้จัดการคือเคยแบบเคยทำธุรกิจพวกนี้มาอยู่แล้วค่ะอืม เพิ่งเพิ่งเปิดค่ะเพิ่งแบบเพิ่งทำการขายแต่ว่ายังไม่ได้เปิดร้านคือมีคือมีหน้าร้านด้วย
ผลการ ผลการตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ผลการตอบรับค่อนข้างดีเลยค่ะเพราะว่าเออตอนแรกเราทำมาแบบเออจำนวนน้อยก่อน
อืมถ้าเกิดอย่างนี้มันเรตติ้งดีแล้วการจะเปิดร้านเป็นจริงเป็นจังไหมครับมี
ค่ะ
plan ไหมครับ
ก็คือตอนจะเปิดร้านจริงจังค่ะก็คือจะมีหน้าร้านอยู่ที่สุขุมวิทสามสิบเอ็ดค่ะ
ต้องติดตามกันต่อไป
ใช่ค่ะก็ติดตามต่อไปตอนนี้กำลังตกแต่งร้านอยู่
แต่เราไม่ได้ไปเปิดย่านแถวเลียบด่วนอะไรหรือเปล่า
แต่พี่เวียเป็นหุ้นส่วนใจ
ไม่ใช่เราเปิดสุขุมวิทเราไฮโซนะจ๊ะ
เราเน้นเราเน้นผู้มีรายได้สูงเนาะ
<laughs> อ่าใช่
แต่จะคิดไปเปิดแถวย่านนั้นไหมครับ
<laughs> ไม่ค่ะที่น่าจะเต็มแล้วอะค่ะไม่รู้จะไปเปิดอะไรสิแถวนั้นน่ะ